ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOMนะครับ
กูว่าพี่ต้องมีห้องแน่
เดี๋ยวโค้ดความไวเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปล่าสุดแล้วกันนะทุกคน
ถ้าพี่เล่นอินสตาแกรมอย่างเงี้ยพี่ว่าโถพี่
เห็นทุกคนถามหาบ่อยๆนะครับ
โอ้ย
ต้องมีห้องแน่แน่
กับเรามีตี้หนึ่งนะ
อีกแล้วเหรอโอ้ย
โอเคตัวซ้ายก่อนเฮ้ยตัวขวามา สวยเนาะเฮ้ยเมื่อกี้สะดุดอะไรไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวผมเก็บของแล้วก็ออกไปดูข้างหลังนะครับ โอ้เต็มเลย เฮ้ยมีน็อกด้วยตัวแรก โอ้เขาสวนผมเกือบตายทุกคน น่าจะเข้าหัวผมมั้ง
เฮ้ยข้างบนเซ็ตข้างบนเซ็ต
โอเค ไล่เก็บงานทีละคนนะครับ หายาก่อนโอเค พุดปุ๊บได้ปั๊บ
ไหนวะคน
แต่ปั๊มยาก่อนนะทุกคน
หน้า
ข้างบน สวย
ขวาล้ม เอ๊ะตัวนี้ล้มปะวะเห็นไอ้ตัวนั้นมันยิงแต่ตัวเนี่ยตัวตรงเนี้ย ไม่แน่ใจ
มีหลังมานะทุกคน น็อก ซ้ำเลยนะครับ เข้ามาแต่ไหนอะทุกคน แต่ยิงหุ่นเอาของก่อนนะ
โอ้
อืมไม่ถึงอีก
ช่วงนี้ก็เริ่มเบื่ออีเวนต์แล้วนะทุกคน มันไม่มีอะไรใหม่ละ เล่นไปเล่นมาก็เบื่อ ได้ยินคนหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเลย เดี๋ยวปีนขึ้นไป เราเล่นมุมสูงดีกว่านะ ขนาด อุ๊ยยิงไม่โดน เนาะซ้ำเลยนะ เดี๋ยวปั๊มยาแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนละ
ซ้ายมีนะเจเจแต่ว่าหน้าเขาก็มีเหมือนกัน
กล่องนี้ไม่มีใครเปิดเลยเนาะ
ไอ้เหี้ยขวาติดว่าไม่กล้าออกกู
โอเคของ ของดีอยู่นะ ถ้าลงมาตอนแรกนะทุกคน เปิดกล่องเหลืองคือดีสุดละ มาแล้วครับเพื่อน มาสมทบแล้ว มีตรงไหนบ้างเนี่ย เก็บข้างนอกมานะ น่าจะบอทเนี่ยตัวนี้เดินแปลกๆ เฮ้ยคน น็อก
บนบนบน
หัวสองเม็ดเลยทุกคน เรา เฮ้ยหลังกล้อง นี่สวนเขาให้
มันเออ
ผมเกือบตาย เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อน อีเวนต์ละแปดคนนะครับ เดี๋ยวปั๊มยาแล้วก็ไปดู
พี่เขาพับจอยเหรอ
ตัวที่น็อกไปหาซ้ำก่อนนะ
เจเจเน็ตไม่ดีอะเด็ก
จะบอกนะขึ้น stream
คนล่อมมา
ไม่มีเจเจ
น็อก
อุ้ยอุ้ยรัดไม่ทัน
นี่ซ้ำกลางอากาศ
จากข้างในเหรอ
ไม่รัดเพื่อนตัวลอยฟ้าเมื่อกี้รัดไม่ทันอะ
โอ้โห
อ๋อ
เพิ่งแหงนไปเห็น
จะล้านผมอย่างเดียวเลย
นึกว่ามันยัด เออนึกว่ามันยัดข้างใน
จะรัดอะรัดไม่ทันอะกินฟรีอะสับปืนอะกำลังแบบใจนี่ <laughs> เฮ้ยไม่น่าสับปืนเลย
บาปกรรม <laughs> บาปกรรม
แต่เจมันเน็ตไม่ดีว่ะมันยังไม่หายเลยหัวร้อนอีก
เฮ้ยขวาหลังกล่องทุกคน โคตรเจ็บ โคตรเจ็บ ตรงนี้เลย
รอซื้อนะอันเนี้ยอย่าฆ่าผมตายนะคุณโก
ไม่ได้ล่อจริงๆเจ็บจริงๆ
ไหนวะ
เห็นหรือเปล่า บินไปไหนละ
โอ้ยบินกันให้ว่อนเลย
บินกันจนแยกเสียงไม่ออกแล้วมันบินไปไหนวะ
<laughs>
เออ
เออบิน บินมั่วไปหมดอะ
<laughs> เดี๋ยวมันไปยิงบอ
เมื่อกี้ได้ยินตรงนี้นะทุกคน
น่ะมันไป
มัน
ได้ยินเสียง
ยิงบอ
ยิงมันยิง
ข้างในเนี่ย ไม่มีนะ ผมได้ยินอะไรวะ เนี่ยไม่มีจริงๆเลยเนี่ย มีคนยิง flare อยู่เสาชุบด้วยนะครับ
กูว่าโดนฉกแน่ๆมุมเนี้ย
อย่าพูดให้มันเป็นลาง
มันหัวร้อนแน่ๆเลยว่ะไอเจเจอะ
หาเรียบร้อย
เออนี่ไงกูโดนฉกด้วย
<laughs>
โอ้โห
เรียบ
<laughs>
โอ้ยหลังกล้องเลย
ร้อย
หลังกล้องตรงนั้นเลย
โอเค ผมมาละ หลังกล่องใช่ไหม
รออยู่นานแล้วดิ เดี๋ยวพี่ส่งโกไป
อืมนอนนิ่ง ลายต่อไปว่า
เหมือนจะไม่เห็น
ส่งศพผมเลยตรงนั้นน่ะ
กูหรือเปล่าวะ
หลังเนินเลย
กูก็เปล่าวะ
เนาะ
ตัวนี้แหละ
มึงก็อย่า กูชื่อโก พี ดี อาร์กูมาดิ
เอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ละ
อ๋อเหรอ
หน้าผมอะทางฮอตสปริงกับเพื่อน
เฮ้ยพวกพม่าเยอะเปล่า ไปดูฮอตปิง
ยิงกันฮอตสปริงเลยเต็มเลย เสียงปืนให้ลืม อยู่หลังหินนะทุกคน เอาเขาน็อกสองเลยดีกว่า เฮ้ยตัวแรกไม่ตาย แล้วผมลัดมาได้สองคน อีกคนน่าจะอยู่ใกล้ๆนะ เฮ้ยกำลังวิ่งอยู่
คู่จ้า
เรียบร้อย โอเคกำลังไป
มากูน็อกนะ
ได้เดี๋ยวผมซ้ำให้ มาแล้ว
คนขาด ตัว
อยู่สี่ซ้ำอืออือ ปืนตุ๊ด
มาจากเสาชุบข้างบนอ่ะเสาชุบเนี่ยมาจากขวา
เหมือนจะไม่เห็นเลยนะตรงเสาชุบเนี่ยเดี๋ยวเข้าวงแล้วกันเผื่อเผื่อเขาเข้ามานะครับ เดี๋ยวปั๊มยาน้ำกัน
อันซื้อของ
โอเค
ชิบหายแล้ว
กำลังไปช่วยละ ไอ้ที่กล่องไอ้กล่องติดอะไรวะ
โอ้เยอะจังอะ
หน้าเรามานะทุกคนขวาเลย ลงยิงได้นะ
เยอะ
โอ้อย่างเจ็บเลยคูณสาม ซูมอะไรวะน่ะ เจ็บแล้วนะเบอร์หนึ่งตรงนั้นเจ็บแล้ว สวย
ไอไอตัวเซจอผมด้วย
คนปะนะอ๋อไม่ใช่
Watch out!
อย่าน็อกนะเบอร์สอง
Help!
อ้าว
เจ็บมากกับไม่น็อก
โอเคตรงไหน ครับ
Watch out!
ตรงหินที่จะเจอนะ
โอเคเพื่อน น็อก สาม ใครอะ อยู่ในรูเลย ผมช่วยตัวเองได้ครับ อยู่สามชั้นตรงรูอ่ะเพื่อน นี่ผมปั๊มยาก่อนนะ
I'm recalling a teammate.
กำลังปั๊มยาเหมือนไม่ขี่บอร์ดมาหน้าผมเลย
Thanks.
เจ็บ ไม่ร่วงว่ะทุกคน
I'm recalling a teammate.
เขาจอดตรงนี้ด้วยยูซี่ได้นะครับ
Thanks.
ตาย <laughs> เล่นปืนอะไรวะ ลูกซองสิบสองนัดเหรอ มาแล้วจ้า ปิ้ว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  เหมือนเห็นคนตรงนี้นะทุกคนนี่ไง รอเขานิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะสเปรย์แบบคมๆเนาะ มีคนบินมาด้วย เหมือนเขาบินมาเติมเพื่อนนะ บ้านสองชั้นมีนะเพื่อนบ้านแดง เอ๊ะสามชั้นก็มี ซ้ำก่อนเลย หลังตู้แอร์เลย
ตัวด่านฟ้าตายยัง
ซ้ายก็มี เดี๋ยวผมปาไฟไปนะดาดฟ้าเนี่ย อ่ะสวยเพื่อน
Watch out!
เดี๋ยวปาไฟเข้าบ้านนี้ไป
เดี๋ยวได้ครับ
วิ่งออก
เฮ้ย
พี่ชุบไม่ทัน อ้าวตายหัวหัว double หัว อย่างเอา ยูซี no scope double หัว โอ้กระตุกกระตุก กระตุกจัดจัด วู้ฮู้ หมดแล้วจ้า โอเคเพื่อนจัดการเลยครับ อือ ยูซีโนสโคป โอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผม
วินแก๊สเลย
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็สิบเก้าคิวเองนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ